มี stage ใหม่เข้ามาคุณผู้ชม <laughs> โอเคคุณผู้ชมวันนี้นะฮะมี stage ใหม่เข้ามานะฮะแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วย2ตัวนะฮะ ซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามานะฮะบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชมว่าถ้าสมมติอ่านพูดถึงชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพูดรู้สึกแบบพูดชื่อไม่คล่องหรือว่าแบบ ดูงงๆกับตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าฉันยังดูไม่ถึงภาคนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aun Eat นะวันนี้เราอยู่กันใน Bounty Run กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมครั้งนี้นะฮะมีการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่นะฮะหกล่องนภานั่นเองนี่แคมเปญหกล่องนภานะฮะ Bounty Fest อีเวนต์รับเหรียญตาแล้วก็ภารกิจอีเวนต์ด้วยนะฮะคุณผู้ชมประมาณนั้นนะฮะนี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นเหรียญนะฮะเหรียญก็มีเหรียญอะไรเสือเขี้ยวดาบนะฮะกับเหรียญไทเซเรท็อปนะฮะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะฮะมา แป๊บหนึ่งนะฮะอ่านพูดเร็วเกินไป <laughs> ลืมนะฮะถ้าเป็นเหรียญเสือเขี้ยวดาบเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีความสามารถพิเศษเนาะก็คือย่น cooldown skill 2 5%นะฮะเมื่อใช้ skill ที่1เนาะอันนี้น่าจะเหมาะกับสาย skill เหรียญนี้น่าจะเหมาะกับพวกแบบ หนวดขาวนิวเกตเวอร์ชันหนุ่มอ่ะน่าจะประมาณนั้นนะฮะส่วนอีกอันนึงนะฮะไทเซเรท็อปนะฮะอันนี้ย่นเวลา cooldown skill ที่1 4%เมื่อหลบพ้นนะฮะอันนี้ก็ยกให้กับพวกสาย runner ไปเลยแล้วกันนะน่าจะเป็นพวกเลลี่วัยหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกับเหรียญประมาณนี้นะฮะ มาคุณผู้ชม เราจะไปดูโฉมหน้าของตัวละครใหม่ที่อันไม่รู้จักก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะโอเคนี่ step หกล่องนภา Bounty Fest นะฮะมา นี่นะฮะคือคนแรกนะคือเพจวันนะคุณผู้ชม หนึ่งในกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะฮะหกล่องนภานะคุณผู้ชม นี่น่าจะเป็นไทเซเรท็อปแหละนะฮะส่วนคนนี้ก็น่าจะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะฮะคุณผู้ชม100อสูรเหมือนกันนะคุณผู้ชมเป็นหกล่องนภาเหมือนกันนะฮะชื่ออุนตินะฮะคนนี้นะฮะ โอเคตัวละคร2ตัวนี้คล้ายๆกันเนาะคุณผู้ชมแบบฉากหลังการดีไซน์อย่างเงี้ยคล้ายๆกันอันนี้มีใครพอรู้ไหมฮะว่า2คนนี้เขาเป็นอะไรกันฮะคุณผู้ชม นอกจากอยู่หกล่องนภาเหมือนกัน โอเคนะฮะคุณผู้ชมพิมพ์มาได้เลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ฉันถามเหมือนฉันไลฟ์อยู่ฮัลโหลนะฮะโอเคคุณผู้ชมมา เราจะมาดูอันนี้กันคุณผู้ชม stage ใหม่ที่เหมือนทาง Bounty Run อ่ะเขาจะพยายามเอามาเล่นในเกมนี้คุณผู้ชมคือมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วตอนที่เป็น stage Water Seven อ่ะคุณผู้ชมจำได้ปะคือเขาก็จะให้เราทดลองในอีเวนต์ก่อนแล้วก็ ถ้ามัน work หรือว่าอะไรยังไงเขาก็จะเอาไปใส่ในการลง rank หรือว่าเอามาใส่เพิ่มในเกมนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็เป็น stage ใหม่นะ stage challenge นะมีโบนัสคะแนนให้นะมีการจัดอันดับให้ด้วยนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะฮะอันขอเอาตัวละครที่สอดคล้องเข้าไปด้วยแล้วกันนั่นก็คือไวเปอร์นะฮะซึ่งเอาจริงเมื่อตะเกียนอัดไปแล้วนะฮะแต่เอาว่าอัดใหม่แล้วกันนะฮะไม่ได้ใส่เหรียญแล้วแม่งกากมาก <laughs> กากแบบกากกากคุณผู้ชมโอเค ได้ปะวะได้แหละนะฮะใส่ชุดของเมาโก้เข้าไปนะฮะโอเคประมาณนี้หวังว่า จะดูดีขอ up skill ให้หน่อยแล้วกัน <laughs> ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เล่นเธอแต่ พวก up skill อ่ะฉันมีเยอะมากนะใช้บ้างเถอะเนาะโอเคประมาณนี้มาคุณผู้ชมตัวละครนะที่ แบบเวลาเราเอามาใส่เป็น tag นะฮะตัวละคร support อ่ะแล้วเราจะได้อีเวนต์คะแนนอีเวนต์เยอะๆก็ได้แก่ไอ้พวกนี้นะฮะไอ้พวกที่เรืองแสงอยู่ด้านล่างนี่แหละคุณผู้ชม โอเคมาเราพูดไปแทบจะครึ่งคลิปแล้วนะฮะได้เลิกเริ่มเล่นแล้วแหละเนาะคุณผู้ชมไปเริ่มเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะเข้ากันไปในเกมมากกว่านี้นะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปให้กับอ่านมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นกำลังใจในการสู้เสียงกับ อีไก่นี้ด้วยนะ <laughs> แม่งเอ๋ยโอเคนะฮะ stage โบราณนะเกาะแชนโดล่านั่นเอง โอเคไวเปอร์ต้องออกลงแล้วแหละเพราะว่าไม่มีใครเล่นไม่มีใครเอา runner มาเลยทีมกู น่ารักสดใสสมวัยแรกสาวมาก โอเคคุณผู้ชมเนื่องจากมี อะไรหลายๆอย่างนะทำให้อันคิดว่าอัดใหม่ดีกว่านะครึ่งหลังนี้นะคุณผู้ชม มา โอเค ตัวละครที่อันจะเอาเข้าไป ครั้งที่แล้วอันพูดไปว่าอันจะเอาไวเปอร์ใช่ปะโอเคไวเปอร์ไหนวะ <laughs> ไวเปอร์ไวเปอร์ไวเปอร์ มาแล้วนะคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคเรียบร้อยมาฝั่งศัตรูป๊าด โอ้ยทำไมเจอแต่ระดับตำนานทั้งนั้นเลยอ่ะแบบไม่เกรงใจ พวกกูเลยที่ไม่มี EX น่ะ <laughs> โอ้ my god คือ8คนในเกมเนี้ยมีแค่อันคนเดียวฮะที่ไม่ได้เล่นตัวละครเบต้านะฮะไม่ง <laughs> โอเค139,000นะฮะ น่าจะพอได้อยู่มั้งนะคุณผู้ชม โอ้โห150,000คุณผู้ชมน่าจะเห็นอันแพ้แบบแพ้วินาศสัตโลครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามดึงธงให้ได้แล้วกันนะฮะแล้วตัวไวเปอร์นี่ฉันก็ไม่ได้เล่นเก่งด้วยนะคุณผู้ชมแต่อยากจะเอามันมาเล่นในด่านนี้มากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีความแบบ เชื่อมโยงกันอยู่นะฮะมีความแกะเชื่อมโยงอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมโอเคมา ready battle start เลลี่ไปตรงไหนโอเคตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรา <laughs> ต้องไปตรงกลางจริงๆหรอนะเราไม่น่ารอดอะเธอ มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคยิงแม่งเลย โดนโอ้โหไม่โดนโอ้โหโดน ทีเดียวตายเลย <laughs> โอ้ my god แล้วฝั่งศัตรูคือแบบ EX ทุกตัวเลยจ้า <laughs> โอ้โหเธอ โอเคไม่เป็นไรนะฮะเราจะทำให้สุดความสามารถนะที่เรามีนะฮะทะลวงมาให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะเอ้ยอย่าไปยุ่งอย่าโอ้โหไคโดยืนแข่งกระทือทื่อเลยโอเคมาอุ๊ยมันอุ๊ยเราก็โจมตีอาคาอินุเข้าอยู่นะเว้ยคุณผู้ชมเอาจริงโดนไปโดนเอ้ยโดนใครไหมโดนสักคนอะสักคนอยู่อะโอ้ย แรงอาคาอินุแรง โดนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนดึงไหมโอ้โหไม่ใช่เพื่อนนี่หว่า <laughs> ยืนข้างๆกันก็ดูว่าเพื่อนแม่งเลยโอเคมาคุณผู้ชมเรามาทำความรู้จักกับเกาะแชนโดรานิดนึงนะฮะข้อมูลตรงนี้นะฮะเป็นข้อมูลที่อยู่ในส่วนลึกของ <laughs> สมองของอันเลยนะเพราะอันดูภาคนี้มานานมากแล้วนะฮะถ้าพูดผิดต้องขออภัยมากๆนะคุณผู้ชม คือภาคเนี้ยเกาะแชนโดราจริงๆแล้วมันเป็นเกาะที่ไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าตั้งแต่แรกนะคุณผู้ชมมันไม่ได้เป็นเมืองที่อยู่บนท้องฟ้าตั้งแต่แรกแต่มันเป็นเมืองที่อยู่บนโลกมนุษย์นี่แหละคุณผู้ชมคือโลกบนดินอะธรรมดาแล้วทีเนี้ยมันถูกเหมือน knock up steam ปะครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในประวัติศาสตร์เนี่ย ซัดแม่งขึ้นมาอยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้านะคุณผู้ชมนี่คือความวิเศษของ knock up steam แล้วก็ทำให้เกิดเมืองนี้ขึ้นมานั่นเองนะฮะ มาเว้ยเราก็ตีเข้าอยู่นะเราไม่ได้ไก่กาอาเล่นะเว้ยคุณผู้ชมเนาะโอ้แต่เจอโรเจอร์นี่กูไม่น่ารอดแล้วแหละ <laughs> เอาจริง โดนโรเจอร์โดนโรเจอร์ทำไมมันติดโล่วะโอ้โหแม่งโรเจอร์ เฮ้ยใครโดนฟาดมันดิเก่งมาก <laughs> มีความสั่งเพื่อนนะฮะว่าเราโอ้โหทีเดียวตายเลย โอ้ my god โรเจอร์สองตัวโอ้โห กู <laughs> ยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้คุณผู้ชม เรานะฮะ เราเป็นสาย runner เราต้องเอาให้ที่สุดดีเว้ยเฮ้ยโอเคมาเรายอมเสียโอเคเอ้ยถ้าโจมตีไม่โดนก็ไม่เสียเลือดนี่หว่ามาโดนไป โดนไปเพื่อนดึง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 เดี๋ยวช่วยโอ้โห ทีเดียวนะโรเจอร์นะ แกนี่ไม่มีอะไรกั้นจริงๆ <laughs> ขนาดแม่งไคโดแม่งอยู่ด้วยกันอะไคโดแม่งยังไม่ตายเลยอะแต่แบบกูตายแล้วอะเอ้ยเฮ้ยโดฟามิงโก้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่น่าทันเฮ้ยทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเร็วๆสิเร็วๆเซนโงคุ เฮ้ยดึงไม่ทันต้อง <laughs> เฮ้ยชนะเพราะเพื่อน ชนะเพราะเพื่อนโอ้ my god คุณผู้ชม <laughs> กราบเพื่อนอย่างสูงเฮ้ยจะชนะเพราะเพื่อนแต่เราได้ MVP ว่ะคุณผู้ชม <laughs> คืออะไรวะเนี่ยเกมนี้รวมไปหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ยแต่คะแนนโอ้โหคะแนนห่างมาก เรากับคะแนนเพื่อนห่างกันมากโอ้โหแต่ทำไมกูได้ MVP ได้ไงวะคุณผู้ชม <laughs> อ่านไม่ทำอะไรมันเนี่ย โอเคสักมาเถอะนะฮะมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมฮะด่านนี้มีความแบบสนุกนะด้วยความที่มันเป็น stage ใหม่ใช่ปะทาง GM ก็เขาก็น่าจะแบบหาลูกเล่นอะไรใหม่ๆมาใส่ในพวกแบบ stage ต่างๆอะเนาะคุณผู้ชมคือพวกแบบลูกเล่นอะไรเงี้ยมันน่าจะเริ่มตั้งแต่Water Seven แล้วแหละ stage Water Seven ฮะแล้วก็อ่านบอกเลยนะว่า stage ใหม่ stage แชนโดล่าเนี่ย สำหรับอ่านนะคุณผู้ชมอ่านคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะมีความสนุกมากเพราะว่ามันจะมีช่วง late game ปะมันจะมีแบบหินตกแล้วปิดทางอ่ะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นปะไม่น่าเห็น <laughs> เดี๋ยวอาจจะย้ำอีกทีนึงนะฮะตอนที่หินมันตกนะคุณผู้ชม หินตกแล้วปิดทางนะทำให้เราแบบต้อง เดินไปอีกเส้นทางนึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบการเปลี่ยนรูปแบบ map ภายในตัวนะคุณผู้ชม นะฮะเปลี่ยนทีนะฮะก็ต้องใช้ดวงอีกนิดนึงนะคุณผู้ชมว่า เปลี่ยนแล้วฝั่งเราจะได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะคุณผู้ชมถ้าเสียเปรียบก็คือสาบไปเลยนะฮะสาบ GM นะที่สร้างแบบนี้ขึ้นมานะวัดซานแล้วคุณผู้ชมไป เราเป็นสาย runner เราวิ่งไปเลยแล้วกันธงนี้ให้เพื่อนดึงไปนะฮะโอเคมา โอ้โหแม่งมากันโดนเอาไม่โดนด้วยแต่กูโดน โอ้ยคุณผู้ชมฉันเล่นตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้โหแล้วโจมตีแม่งไม่โดน <laughs> ไม่ได้เอาไวเปอร์มาเลย แม่งเอามาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมที่อันบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไวเปอร์กับเกาะแชนโดล่าคือมันสัมพันธ์กันเพราะว่าพวกเขานะอยู่ในภาคเดียวกันนะฮะแล้วก็ ไวเปอร์เหมือนเป็นนักรบที่จะไปทวงคืนเมืองแห่งแชนโดล่าปะจากเอเนลอ่ะ โอเคนะฮะมันก็เลยแบบ นั่นแหละเราคิดว่ามันน่าจะสัมพันธ์กันอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมโอเคตีแม่งตีไม่ทันด้วยกูโดน ลูฟี่ ร้องไห้เลยได้ไหมคุณผู้ชม <laughs> ทำไมโผล่มาแม่งเจอแต่ตัวละครระดับตำนานทั้งนั้นวะเนี่ยโอ้ my god เพื่อน เดี๋ยวเราจะกันป้อมให้เอง สักทีนึงโดนไปมาโรเจอร์ <laughs> ทีไม่โดนด้วย โอ้ยคุณผู้ชมโอ้โหรักลูฟี่รักแม่งลูฟี่รักทุกคนเลยตีแม่ง ตีเข้า 3,000 กูก็จะ 3,000 ว่ะ300 เอา 3,000 มาจากไหนก่อนฮะตีเข้า300ฉันก็จะตีอ่ะ ยิงไป ป้อมเนี้ยฉันเฝ้าเว้ยแกเธอไม่รู้เหรอไวเปอร์น่ะก่อกวนขั้นสูงสุดแน่คุณผู้ชมเห็นไหมคือมันมีช่วงที่แบบหินหล่นลงมาแล้วปิดทางอ่ะ เอาจริงนะหินหล่นลงมาปิดทางนี่อันยังแบบคิดอยู่นะว่าแบบเอ๊ะมันจะมีสักครั้งไหมนะที่แบบ หินหล่นลงมาทับโดนตัวละครตายห่าไปเลย <laughs> ตายไปเลยโดยที่มันไม่ต้องฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมอยากให้มีมากเลยนะฮะเราน่าจะหลบทันอยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเค มาไวเปอร์ทาไวเปอร์ สักทีนึงโดนกันไปคนละดอกแต่กูเจ็บมากเลยโหดสัตว์รัสเซียมาก เอ้ยโอเคเราไปตรงกลางไปช่วยตรงกลางแล้วกันนะฮะ น่าจะมีสิทธิ์ ช่วยให้เพื่อนดึงธงสำเร็จหรือเปล่าวะใช่แหละนะได้เพื่อนที่เหลือก็แค่เฝ้าป้อมเฝ้าป้อมให้ได้โอ้โหตาย ตายด้วยหมัดเดียวอีกแล้วอันนี้ฉันเอามาเป็นกระสอบทรายไปเนี่ยกูเล่น rank อะไร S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  บวกหรือไง กูถามก่อน อยากจะร้องไห้เป็นภาษาตุรกีร้องยังไงวะกูถาม โอเคคุณผู้ชมมา เอาสู้ๆนะฮะ ครั้งนี้ไม่น่าจะได้ MVP นะฮะ แต่โอเค ชนะอยู่ ถือว่ายังชนะอยู่นะคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้อ่านเล่นแล้วแบบแพ้รัวๆเลยนะฮะ โอเค ดีมาก นี่อยากจะไลค์ให้สัก3ไลค์นะฮะ ไลค์ให้เพื่อนทั้ง3คนเลย โอเค คุณผู้ชมก็สำหรับอ่านนะ map ใหม่ค่อนข้างน่ารักนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าสมมติจะเอาแบบไปเล่นแบบเอา map ใหม่อ่ะไปเล่นในการลง rank อย่างเงี้ย ก็เอาไปเลยได้นะคุณผู้ชม <laughs> เพราะว่าเอามาเล่นในอีเวนต์อย่างนี้นะ รู้สึกเราแพ้บ่อยมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการแบบจำกัดเลเวลอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบทุกคนก็เอาตัวที่เก่งที่สุดมา ซึ่งเธอดูตัวละครที่เก่งที่สุดของฉันสินะฮะ กระสอบทรายดีๆนี่เองนะคุณผู้ชม โอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย